สวัสดีครับคุณครูนายน้อยช่วยถือนะครับ
อุ้ยขอโทษครับครู
โอ้มาช่วยครูหน่อยเร็ว
ช่วยอะไรครับครู อ๋อรู้ละ
โอ้ยโอ้ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวให้นายน้อยช่วยคนเดียวก็พอ
ครับครับครับ
วันนี้นะคะครูก็มีเรื่องแปลงผัก ของโรงเรียนเราเนาะ นักเรียนเห็นไหม แปลงผักของเรามันมีวัชพืชเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย ใครพอจะอาสาไปดูแลช่วยครูได้บ้างลูก
นายน้อยไม่ยกมืออีกละ ส่วนโอ๊ะนี่
ถ้าไม่มีใครอาสาครูจะให้พวกเราทำเป็นงานกลุ่มนะคะ โอ้เธอกินอะไรในห้องเรียน
ไม่มีอะไรครับ
เอวาเรากลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยนายน้อยมาทำอะไรตรงนี้ไม่กลับบ้านเหรอ
อ๋อมาดูต้นไม้เฉยๆน่ะ
ดูเฉยๆเหรอ ทำไมมือนายถึงเปื้อนดิน เอ๊ะหรือว่ามันขุดสมบัติ
ไม่ใช่ ฉันแค่
นายน้อยก็แค่ช่วยดูแลแปลงผักนะโอ๊ะ
งั้นเอานี่ไปกินเติมพลัง
ขอบคุณนะ โอ๊ะ
นายน้อย นายก็ช่วยคุณครู แล้วก็ช่วยทำแปลงผัก ทำไมนายต้องแอบทำด้วยล่ะ
เอาเอวา ครูก็คงมีงานเยอะมากแล้วนะ นี่ก็เลยไม่ช่วยเก็บใบไม้รอบๆไปเลย ถ้าเราบอกครูทุกคนก็จะรู้สิ ความดีไม่ต้องรอให้ใครเห็นหรอกเอวา ทำแล้วผักก็จะได้โตสวยๆโรงเรียนก็จะสะอาดดี
ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนายน้อย
เอวานายน้อย ฉันมาช่วยแล้ว ฉันเห็นพวกนายทำ ฉันก็อยากทำบ้าง ไง ฉันช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมล่ะ
เยอะมาก เยอะเท่าที่กวาดไปแล้วเลยล่ะโอ้ การทำความดีไม่ต้องมีชื่อปรากฏ ไม่ต้องมีใครยกย่อง แค่เราทำลงไปทันที เพื่อส่วนรวม ถึงแม้จะมีตัวป่วนมาช่วยบ้างก็เถอะ
ครูรู้ว่ามีความดีเกิดขึ้นที่นี่เสมอ ไม่ว่าจะเล็กหรือว่าใหญ่
มาเดี๋ยวช่วย ไม่เป็นไร ฉันเอง
แปลงผักเราสวยขึ้นเยอะเลยนะนายน้อย แถมโรงเรียนก็ยังสะอาดขึ้นอีกด้วย
น่าจะมีคนช่วยดูแลต่อจากเราบ้างเลย
อะไรนะ ใครดูแล อ๋อ ฉันไง ฉันช่วยกวาดไปตั้งเยอะเมื่อวานอ่ะ
นั่นแหละ ความดีมันทำให้คนอื่นอยากทำตาม ถึงเราจะไม่ต้องรอให้ใครเห็น แต่การกระทำของเรามันถูกส่งต่อออกไปแล้ว
ใช่เลย
อ้าวเหรอ